นัดสองม็อบใหญ่หลังบิ๊กตู่รั่นไม่ออกยังไงผมก็ไม่ออก งานนี้ไอ้ตู่จะจบแบบไหน ม็อบใหญ่นัดเคลื่อนพล ยี่สิบห้า ตุลานัดเจอกันที่ราชประสงค์ ยี่สิบหก ตุลานัดเจอกันที่สามย่านมุ่งหน้าสู่สถานทูตเยอรมนี หลังเลยเส้นตายสามวัน และประยุทธ์ยันไม่ลาออก รวมถึงยังไม่มีการปล่อยตัวบรรดาแกนนำที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ที่มีม็อบ ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ว่าได้ มีการนัดรวมตัวกันหลังจากนัดหมายเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง นัดหมายกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และมีบิ๊กเซอร์ไพรส์เคลื่อนตัวไปที่ทำเนียบรัฐบาล เป็นม็อบที่ไร้แกนนำ เป็นม็อบที่ มีระเบียบเรียบร้อย มีวินัยอย่างเหลือเชื่อ ม็อบที่ไม่มีรถขยายเสียง ไม่มีเครื่องขยายเสียง แต่สามารถเคลื่อนตัวไปบรรลุเป้าหมาย คือไปประกาศเจตนารมณ์ยื่นหนังสือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลได้ ในระหว่างที่ม็อบกำลังเคลื่อนตัวจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปถึงทำเนียบรัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกรายการทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ประกาศถอยคนละก้าวในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา คำว่าถอยคนละก้าวของประยุทธ์จันทร์โอชายังมีการใส่ร้ายป้ายสี แก่บรรดา ผู้ชุมนุม ในเหตุการณ์วันที่ สิบหก ตุลาคม ที่มีการสลายผู้ชุมนุมที่แยกปทุมวัน โดยใช้รถฉีดน้ำผสมสารเคมีแรงดันสูง ฉีดเข้าใส่ผู้ชุมนุม ม็อบในวันที่ สิบหก ตุลาคมมีเพียง ประชาชนมือเปล่ากับร่มบางๆ ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยม โดยเฉพาะเป็นมัธยมหญิง เดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่าวันนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาได้พูดใส่ร้ายป้ายสีผู้ชุมนุมที่มีเพียงสองมือเปล่ากับร่ม ซึ่งไม่สามารถทำอะไรเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ มีลูกเด็กเด็กแดงซึ่งผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมเด็กผู้หญิง ถูกฉีดกระเด็นกระดอนวันนั้นที่บริเวณแยกปทุมวันสยามสแควร์ เราไปชมกันครับว่าประยุทธ์จันทร์โอชาพูดไว้ยังไง
เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นเหตุการณ์บางอย่าง ที่ไม่มีใครอยากเห็นว่าเกิดขึ้นในประเทศไทย เราได้เห็นการกระทำที่น่าหดหู่ใจอย่างมากที่เกิดขึ้นกับเจ้าที่ตำรวจ มีการทุบตีทำร้ายตำรวจด้วยคีมเหล็กขนาดใหญ่และมีพฤติกรรมรุนแรงไม่เหมาะสมอีกหลายอย่างต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นการตั้งใจทำร้ายคนไทยด้วยกันแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเรามองให้ลึกลงไปกว่านั้น แม้ว่าเราจะเห็นคนกลุ่มเล็กๆที่มีเจตนาร้าย และปฏิบัติตัวไม่ดีอย่างรุนแรงแต่เวลาเดียวกันเราก็เห็นว่ายังมีคนอีกมากมายที่แม้ว่าจะกำลังทำผิดกฎหมายแต่ก็ปฏิบัติตนด้วยความสงบมีเจตนาที่ดีที่ต้องการขอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม และมีความจริงใจ ที่อยากจะเห็นประเทศดีขึ้น เรามองเห็นคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ เราจะไม่สามารถได้มาซึ่งสังคมแบบที่เราต้องการด้วยการใช้คีมเหล็กขนาดใหญ่
นั่นคือคำประกาศที่จะบอกว่าถอยคนละก้าว เนื่องจากม็อบขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนตัวบุกทำเนียบรัฐบาล เป็นเหตุให้ กลุ่มผู้ชุมนุม ได้ประกาศยื่นหนังสือลาออก จากตำแหน่งไปถึงประยุทธ์จันทร์โอชา โดยให้เวลาสามวัน ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หากครบสามวันแล้วประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ลาออก จะกลับมาทวงสัญญาอีกครั้งแล้วก็ประกาศยุติการชุมนุมอย่างสงบเรียบร้อยโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันตาสว่างแห่งชาติ ก่อนเกิดเหตุการณ์ตาสว่างแห่งชาติในช่วงค่ำคืน บริเวณรอบๆพระบรมมหาราชวัง ช่วงบ่ายวันนั้นได้มีงานพระราชทานเพลิงศพ บิดาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในงานนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาได้ยาดี ได้รับการอัดฉีดแรงกำลังใจจากเขาคนนั้น ส่งผลให้ในเวลาต่อมาไม่นานในวันรุ่งขึ้น ประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศไม่ออก ชูสองนิ้วให้สัญญากับประชาชนและยืนยันว่าไม่ออก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับปรากฏการณ์ตาสว่างแห่งชาติเป็นภาพที่คนไทยต้องช็อก กันทั้งประเทศ กับคำว่า กล้ามากเก่งมากขอบใจ กล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ ในเมื่อประมุขของประเทศเทคไซส์แบบนี้แล้ว นับถอยหลังจากนี้ การประนีประนอมคงจะเกิดขึ้นได้ยาก ในเมื่อประยุทธ์ไม่ยอมลาออก แล้วสถาบันพระมหากษัตริย์ส่งสัญญาณไม่ยอมปฏิรูปไม่ยอมปรับปรุงตัว ดังนั้นข้อเสนอที่หนึ่ง ไม่สำลิดผล ข้อเสนอที่สองร่างรัฐธรรมนูญดูมืดมนเหลือเกิน ข้อเสนอที่สามปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มีการส่งสัญญาณชัดเจนว่าคงไม่มีทาง จากค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสาม ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม บิ๊กตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศแน่นอนชัดเจนว่าไม่ลาออก และเมื่อประยุทธ์จันทร์โอชามีประกาศชัดเจนว่าไม่ลาออก ทางแกนนำของราษฎรทั้งแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม และเยาวชนปลดแอก ได้มีประกาศในโพสต์ของเขา แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมโพสต์ว่า ในเมื่อประยุทธ์ไม่ยอมออกเห็นทีแล้วเราคงต้องเจอกัน ในเมื่อคุยกับหมาไม่รู้เรื่องก็ต้องคุยกับเจ้าของหมา จันนี้เจอกันเดินขบวนจากสามย่านไปสถานทูตเยอรมนี กล้ามากเก่งมาก ยี่สิบหก ตุลาคมนี้จากสามย่านไปสถานทูตเยอรมัน ทางด้านเยาวชนปลดแอกได้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวว่า แฮชแท็กกล้ามากเก่งมากขอบใจ หลังจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาประชาชนผู้รักในประชาธิปไตย ได้ให้เวลา สาม วันในการเซ็นใบลาออกของประยุทธ์ ตอนนี้ครบ สาม วันแล้ว ประยุทธ์ไม่มีทีท่าว่าจะลาออกแม้แต่อย่างใด ในเมื่อคุยกับหมาไม่รู้เรื่องก็จะไปคุยกับเจ้าของหมา กล้ามากเก่งมากที่ข้ามหัวประชาชน กล้ามากเก่งมากที่ไม่ยอมกลับมาสู่ครรลองของประชาธิปไตย เมื่อเขาเปิดหน้าสู้ก็ไม่มีอะไรจะเสีย นอกจากโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งประเทศนี้อยู่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สิบเจ็ด นาฬิกานี้ โปรดเตรียมตัวให้พร้อม เดินขบวนจากแยกสามย่านไปสถานทูตเยอรมนี รายละเอียดโปรดติดตาม ขอบใจมากแล้วพบกัน นั่นคือเรื่องราวรายละเอียด และสื่อก็ได้รายงานข่าวดังกล่าวทันทีเมื่อกลุ่มเยาวชนปลดแอกแกนนำใน คณะราษฎรได้ประกาศเรื่องราวดังกล่าว ในขณะที่ มีผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งนำโดยไผ่ดาวดิน ได้มีการจัดชุมนุมตั้งแต่วันที่ไผ่ได้รับอิสรภาพ หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ไผ่ดาวดินได้ประกาศว่า วันนี้ยุติการชุมนุมที่หน้าเรือนจำเวลาเที่ยงคืน และประกาศชุมนุมเวลา สิบหกนาฬิกาพรุ่งนี้ที่ราชประสงค์ หลังนายกวงเล็บประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ลาออกไม่ปล่อยแกนนำตามที่เรียกร้อง ประกาศณการชุมนุม นอนแคมป์ไม่นอนคุก เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่าไผ่ดาวดินประกาศไว้อย่างไร
นายกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับออกมาบอกท่าทีกับพวกเราว่าไม่ลาออกนะครับพวกเราขอประกาศ หน้าที่นี้เวลานี้ว่านะครับ พวกเรา ราษฎรทั้งหลาย จะประสงค์ พวกเราราษฎรประสงค์ที่จะไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาพรุ่งนี้สี่โมงเย็นที่ราชประสงค์เจอกันครับผม พรุ่งนี้พวกเราเตรียมอุปกรณ์เตรียมรูปเตรียมสิ่งต่างๆนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะเป็นแกนนอนพรุ่งนี้พวกเราทุกคนคือราษฎรนะครับพรุ่งนี้พวกเราทุกคน ประสงค์จะไปไล่ประยุทธ์ใช่ไหมใช่ พรุ่งนี้ราษฎรประสงค์จะไปไล่ประยุทธ์ สี่โมงเย็นสี่แยกราชประสงค์เจอกันครับผม
นั่นคือคำประกาศของไผ่ดาวดินว่าวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมมีการชุมนุมที่ราชประสงค์แล้วพบกันที่ราชประสงค์ ในเรื่องราวดังกล่าว บี บี ซี ไทยได้นำทั้งหมดมาสรุปเป็นเรื่องราวเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วโดยได้โพสต์ว่า นายกยันอีกรอบไม่ออกไม่ออก ผู้ชุมนุมประกาศผู้ประท้วงประกาศชุมนุมวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ไปสถานทูตเยอรมนี ค่ำวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมพลเอกประยุทธ์ระบุกับประชาชนที่เข้าไปให้กำลังใจขณะไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามว่าจะไม่ลาออกพร้อมชูสองนิ้ว นายกไม่ใช่คู่ขัดแย้งของใคร รัฐบาลมีหน้าที่ในการดูแลคนไทยทุกกลุ่มทุกฝ่าย ก็ขอให้ทุกคนหันหน้ากลับมาปองดองกันพลเอกประยุทธ์ระบุ ในเวลาต่อมา เฟซบุ๊ก ของเยาวชนปลดแอกได้ประกาศนัดชุมนุมวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา โดยบอกว่าจะเดินจากแยกสามย่านไปสถานทูตเยอรมนี หลังจากให้เวลา สาม วัน แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่มีทีท่าว่าจะลาออก กล้ามากเก่งมากที่ไม่ยอมกลับสู่ครรลองของประชาธิปไตย เมื่อเขาเปิดหน้าสู้ก็ไม่มีอะไรจะเสีย นอกจากโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งประเทศนี้อยู่ เพจเยาวชนปลดแอกระบุ ด้านนายจตุพัฒน์บุญพัฒลักษาหรือไผ่ดาวดิน หนึ่งในแกนนำคณะราษฎร ประกาศชุมนุมพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบหก นาฬิกา ที่แยกราชประสงค์ นั่นคือเรื่องราวล่าสุดที่ บี บี ซี ไทยได้รายงาน ในรายงานดังกล่าวได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันต่างๆมากมาย ขอยกมาบางส่วนอาทิเช่น นั่นหน้ามึงหรือรองเท้าแตะวงเล็บไอตู ด้านจะไม่มี บางทีกูก็เหนื่อยกับการต้องด่ามึงนะ ด่าแล้วด่าอีกจนกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว มึงไอตู ท่านต่อไปครับ สงสัยอยากอยู่ออกเทปอีกสักอัลบั้ม ทนอยู่เพื่อความมั่นคงของครอบครัวเดียวได้หมด ไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้น แต่อีกหลายๆร้อย หลายๆพันครอบครัวจะแก้อะไรก็ติดขัดไปหมด ข้อแม้เยอะไปหมด พูดได้อย่างเดียว แต่ขอให้ช่วยช่วยกันเพื่อชาติ ฮ่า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  อีกท่านหนึ่งเขียนมาเป็นกรเลยนะครับ ถึงไอ้ตู่ จะเป็นหมาก็เป็นสิทธิ์ชีวิตคุณ จะเป็นฝุ่นก็เป็นไปใครจะว่า จะเคารพเชิดชูจะบูชา จะยืนหยัดศรัทธาก็ว่าไป คนไม่ยอมเป็นฝุ่นเขาคุ้นคิด ว่าชีวิตคนเราเท่ากันไหม คนไม่ยอมเป็นหมาขี้ข้าใคร เขาเข้าใจว่าคนเราเท่ากันเอ่ย ด้วยเหตุนี้ถึงต้องมาประท้วงกันอยู่ทุกวันนี้ ท่านต่อไปครับ ลุงตู่จะบอกให้นะ ตอนนี้ลุงเหมือนครูจุ๋มอ่ะ ทั้งตบเด็กตีเด็กเอายาหม่องทาตาเด็ก ตอนประกาศถอยคนละก้าวก็เหมือนดึงหูน้องให้มาเซลฟี่ แล้วสุดท้ายวันนี้มาบอกขอโทษเหมือนวันที่ครูจุ๋มบอกขอโทษต่อหน้าผู้ปกครอง แล้วจะให้ผมคิดยังไงต่อ จริงๆมันเป็นเรื่องราวเดียวกันประเทศนี้กับโรงเรียนแห่งนั้น ปกครองด้วยการใช้อำนาจบาดใหญ่ ทำร้ายร่างกายผู้ที่อ่อนด้อยกว่า อ้างกฎอ้างระเบียบทำตามอำเภอใจเป็นกันมานานแล้ว ท่านต่อไปนะครับ คำพูดกับการกระทำของคุณมันช่างสวนทางกันยิ่งนัก ไปทำกฎหมายให้มันเท่าเทียมกันก่อน ปรินากระทิงแดงเสือดำบ่อนกลางกรุงรัฐมนตรีกลางพนัน รัฐมนตรีแป้งมันแต่ละอย่างเอ้ยประเทศกูมี เหลือเชื่อจริงๆประเทศนี้ อีกท่านหนึ่งเป็นท่านสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เปิดหน้ากันหมดแล้ว ถ้าใครอดทนได้คนนั้นชนะ ถ้าม็อบโดนปราบดูเหมือนแพ้อาจจะแพ้ทางยุทธวิธี แต่ทางยุทธศาสตร์ก็ไม่ได้หมายความว่าแพ้ เพราะคนในประเทศต่างรู้กันหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไร ถึงแม้จะไม่พูดมาตรงๆทั้งสองฝ่าย ต่อไปคนรุ่นหลังก็จะค่อยๆถ่ายเลือดไปเรื่อยๆ สนิมเกิดในเนื้อในตนฉันใดก็ฉันนั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นของเที่ยงแท้อยู่แล้ว สาธุ อันนี้มาแนวธรรมะ แต่มันก็เป็นความเป็นจริง ยังไงก็ตามวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม ราชประสงค์ ยี่สิบหก ตุลาคม เจอกันที่แยกสามย่าน ครั้งนี้สู้เป็นไทยถอยเป็นทาส ประชาชนมีเพียงสองเท้าและสองมือ สองเท้าต้องก้าวเดิน สองมือต้องชูขึ้นเพื่อเรียกร้อง
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของม็อบนัดเคลื่อนพล ยี่สิบห้า ตุลาราชประสงค์ ยี่สิบหก ตุลาสามย่านมุ่งหน้าสู่สถานทูตเยอรมนี หลังครบกำหนดเส้นตายสามวันและประยุทธ์ยังไม่ลาออก ยืนยันไม่ลาออก รวมถึงไม่มีการปล่อยตัวบรรดาแกนนำที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์การเมือง ของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ